วิทุกคนทำไมผม เอ เอฟ เค อ่ะเมื่อกี้ สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox ครับกับ map ประกวดนางงามจักรวาลนะครับ <laughs> เนี่ยดูดูตอนนี้ผมซึ่งทรงผมมันกับหน้ามันไม่เข้าเลยกับท่ากับท่าเดินเนี่ยดูดูดูท่าเดินนี่ครับทุกคนเห็นไหมกลายเป็นนางงามจักรวาลได้ไงวะเนี่ยอันนี้ใครเดี๋ยวเราลองตามเขาไปดูดีกว่านะข้างในให้พูดคุยอ่ะพูดคุยทำไมคุยไม่ได้อ่ะทุกคนพูดคุยยังไงวะอันนี้คือหยิบหนังสือโอ้โห อ่านไม่ออกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่อ่านแล้วก็ได้นะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยช่วยอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน อันนี้คือวงอะไร เกิร์ลกรุ๊ป ไม่ใช่ มันเป็นหุ่นนะเนี่ย เป็นหุ่นนะทุกคน เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามา ตรงนี้มันไอโคน่ามอร์แกน นี่เข้าไปเลย โอ้โห ไข่วะเนี่ย ข้างหน้า เอ้ย ดูดิ อันนี้กินได้ไหม น้ำผลไม้ กินได้นะนี่อะไร อู้ จอเนี่ย ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่แพงนะเนี่ย มา เดี๋ยวเราประกวดครับ ไหนวะ กินได้ไหม กินได้นะ ไหนล่ะคนมาประกวด อ๋อ มีคนมาประกวดไหม ไม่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  safe zone คุณ safe zone ครับ มันเล่นยังไงครับ คุณ safe zone ขออ่านแชทหน่อยนะ โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษหมด เลยเหรอ เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาดูตรงนี้กัน ไม่มีอะไรให้ให้ทำเลยนะเนี่ย น่าจะเป็นเกม จริงๆ ถ้ามีเพื่อนมาเล่นนะ มันมันจะสนุกอยู่ อันนี้คือด้านหลัง backstage ไทย อันนี้คนไทยเหรอ คนไทยเหรอ เดี๋ยวดูเข้าไปดูก่อนเขาทำอะไรวะ เขาทำอะไรอ่ะ อ๋อ ไปตรงนี้ได้เหรอ เออ ไปตรงนี้มาได้ว่ะ ต้องต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม เดี๋ยวขอดูชุดหน่อยนะ อันนี้ แต่งตัว แต่งแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าเน็ตผมมันช้าวะ ต้อง restart ใหม่ไหม แต่งตัว นะ แต่งแล้วไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ รีตัวแป๊บ อืม เอาได้มาแล้ว เออ เริ่มใหม่ซะงั้น ดูหน้าดูหน้าทุกคน เดี๋ยวเข้าไปใหม่ครับ เมื่อกี้เหมือนเน็ตมันโหลดอยู่นะ มันไม่มา ไม่เป็นไร เข้าไปเลยทะลุมิติ อันนี้กรรมการนะ ขอน้ำหน่อย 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 ไม่ ขอ ฉัน เราขอน้ำ ไหนล่ะ อ๋อ อ๋อ ได้แล้วนี่หว่า เออ ไปครับทุกคนเรามาด้านหลังนะ อันนี้มันรันเวย์ รันเวย์ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจ ปัง มาด้านหลังเลยครับ ชุดที่เราเปลี่ยน เอ้า มันเปลี่ยนไปเรื่อย อ๋อ อยู่ตรงนู้นอ่ะ โอเค เรา เราชุดนี้ดีกว่าทุกคน ขอชุดนี้นะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใส่ละ อันนี้คือท่าเดินเหรอ มันต้องอันนี้ดิวะ ท่านี้ดิวะ เออ เออ เนี่ย อันนี้เกินเนี่ย ท่านี้เกิน อันนี้หรืออันนี้ดีวะ อันนี้ เออ เราเลือกถูกแล้วล่ะ ทรงผมนะ ต้องนี่เลย เออ แต่ชุดเราเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เหรอ เอฟเฟกต์อ่ะ อันนี้ดีกว่า โอ้โห อันนี้ดีกว่าครับ นะ สวมเอฟเฟกต์นี้ ทำไมสวมไม่ได้อ่ะ เออ เนี่ย ได้ละ เปล่งประกาย เออ เนี่ย ชุดนี้ ชุดนี้ ใส่ไม่ได้ว่ะทุกคน ทำไมวะ ทำไมใส่ไม่ได้วะ สั้น เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน เอาเสื้อ ที่จริงเราต้องเอาเสื้อนี้ออกนะ ผมจะแต่งเป็น my for if my for if เอาเอาเป็นชุดที่คล้ายๆกันนะครับ ชุดไหนดี ใส่ไม่ได้ ใส่แล้วมันหายอ่ะทุกคน มันมันไม่ขึ้นอ่ะ เออ เราต้องที่มันมีชุดชุดของเรามันไม่ได้ไง เซสชั่นนะ โอ้ ในนี้คนเยอะมาก เกาหลี มีเกาหลีด้วยมะ มีไทยด้วยมะ มันไม่ได้นะดิ เนี่ย เราจะถอดชุด เราต้องถอดชุดตรงนี้ก่อน ตั้งค่า โอเค ช่างมันเถอะทุกคน เย่ แบบนี้ไป รันเวย์ของเรา ทำไมคนอื่นมันทำได้วะ แต่เราทำไม่ได้วะ เออ ตรงนี้ได้เฉยอะ เออ เนี่ย เอา เต็มที่ไปเลย อ่านไม่ออกเลย แล้วเราจะประกวดยังไงอะทุกคน อันนี้ทาสี คืออะไรวะ เราต้องเหยียบตรงนี้เหรอ อ๋อ คือยังไงอะ คือยังไงวะ งงไหมเนี่ย งงไหมเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ อ๋อ รองเท้า เอา อ๋อ รองเท้าเรา จริงๆ เราต้องถอดชุดก่อนนะ โอ้ดูคนนี้แต่ง เสียจุยอะ ไป ไปข้างนอกกันทุกคน ไป แต่งไม่ได้อะ มันไม่เข้าอ่ะ ดูดิ ใส่ชุดอะไรกิโมโนมาเนี่ย เส้นจบอ๋อ เราต้องมานี่นะเดี๋ยวให้ทุกคน ประกวดอ่ะประกวดยังไงอ่ะ ไม่มีเวลาให้ด้วยนะ เออโอเค <laughs> ไม่เข้าใจเลย แค่เนี้ย แค่เนี้ย เส้นทาง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วกันอันนี้น่าจะเป็น ไม่เข้าใจนะถือว่าเป็นคลิปถอดสมองก็แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ